ฉลาดเลือกซีรีส์เลือกซื้อทีวีนะครับเราอยู่ในตอนที่สองอยู่กับพี่โรมันจาก แอล ซี ดี ที วี Thailand นะครับคราวที่แล้วเราบอกไปแล้วว่าคนจะเลือกซื้อทีวีต้องรู้ห้าข้อนะฮะวันนี้เราจะมาเจาะกันทีละข้อเริ่มจากข้อแรกเลยเรื่องแบรนด์
ครับผม อืม ครับ อ่า
ผมแปลกใจมากพี่เราจะซื้อทีวีเนี่ยการเลือกแบรนด์เนี่ยมันนอกเหนือจากความชอบแล้วเนี่ยในคำว่าแบรนด์เนี่ยมันมีอย่างอื่นซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ มากมายเลยนะครับคืออันนี้ผมขอแชร์แชร์ประสบการณ์สักนิดนึงคือผมเองเนี่ยไม่ได้แค่รีวิวทีวี
อุ้ยใช้คำว่ามากมายด้วย ครับ
แต่ว่าผมเองก็มีร้านทีวีนี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรู้อยู่แล้วด้วย
ฮะ ใช่
คือผมเองเนี่ยก็เห็นกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านของผมเนี่ยมากมายเลย
ครับ
อ่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าเออแบรนด์เนี่ยมีผลมากๆเช่นกัน
มีผลมากๆครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างถ้ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่สักหน่อย
อ่า
อ่าอายุเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่แหละนะคะ
มีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ
ใช่
เคยใช้ทีวียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาเขาจะผูกพันกับแบรนด์ถูกไหมพี่
ใช่ ถูกต้องเป๊ะเลยนะครับคืออ่ะถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นก็จะค่อนข้างตอบโจทย์เขา
ใช่ครับ
เพราะเป็นแบรนด์ที่เขาคุ้นเคยไว้ใจและมีประสบการณ์ที่ดีมา
อืม ฮะ ครับ ครับ
ผมใช้คำนี้เลยนะครับมีประสบการณ์ที่ดีมา
ครับผม
ผมยกตัวอย่างนะอ่ะอย่างแบรนด์ที่เราอ่ารู้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งตัว top ๆเลยอ่ะของวงการทีวีก็อย่างโซนี่
อ่า โซนี่นี่โอ้โหสมัยก่อนนี่เป็นแชมป์ทีวีระดับโลกเลย
อ่า ใช่ ใช่เลยครับ
ขายดีที่สุดในโลก
ใช่ แล้ว
อ่า
ยิ่งยุคก่อนเนี่ยพวกทีวีจอแก้ว
อ่า
จะเรียกว่าอึดถึกทนถูกไหม
โอ้โห
ใช้กันเป็น สิบยี่สิบ ปีไม่เสียนาทีอ่ะเขาจะมีประสบการณ์มาเหล่านี้
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นคือถ้าเขาต้องการทีวีเครื่องใหม่สักเครื่องเนี่ยเออส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับ
ฮะ ครับ
ก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นตั้งธงมาละ
ตั้งธงมาเลย
อ่ะก็จะมั่นใจอ่า
มาจากบ้านเลยตั้งใจจะเอาแบรนด์นี้มาเลย
ใช่ ใช่ เช่น โซนี่ Panasonic อ่าบางท่านก็อาจจะเป็นอ่าแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างพวกอ่าชาร์ปโตชิบ้าก็มี
ครับ โอ้โห ชามีมีมี
ใช่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นความชื่นชอบแต่ทีนี้เนี่ยคือถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอ่ะก็ต้องยอมรับว่าระดับราคาเนี่ยก็อาจจะมีโด่งขึ้นไปบ้าง
ครับ
เพราะมันเป็น Japanese Standard ไงราคามันก็จะอาจจะสูงขึ้นมาสักนิดนึง
อื ม ครับ อ่า
อ่าแต่ก็แลกมากับคุณภาพนะ ต้องบอกงี้ก่อน
ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีแบรนด์ที่ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ใน gen แรก ผมใช้คำว่า gen แรกนะครับ
ครับ
ก็คือแบรนด์อย่างพวกเกาหลี
อ๋อแบรนด์เกาหลีซัมซุงแอลจีอ่านะฮะ
อ่า ซัมซุงแอลจี ใช่ก็ Samsung แอล จี เนี่ยก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็น top ทูนะฮะในในแง่ของยอดขายในประเทศไทยแล้วก็ในโลกเลย
นี่
อ่านะฮะ
ใครเคยดูพอดชาร์ก
อ่า
ซัมซุงนี่เคยทำทีวีขึ้นไปแซงโซนี่มาแล้ว
ใช่นะครับ
นะจนโซนี่ต้องมาร่วมงานด้วยอ่ะเออ
อ่าเนี่ยทที่ผมบอกว่ามันเป็นคลื่นลูกใหม่แต่เป็น gen หนึ่งก่อน คือมาปุ๊บทั้งเรื่องยอดขายแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามีนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย
ครับ นะ
อ่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปสักเกือบสิบปีก็มีพวกทีวีจอโค้งหรือพวกสมาร์ททีวีหรือทีวีสามมิติก็ทำออกมาเป็นเจ้าแรกๆ
ครับ ครับผม ใช่ อืม
คือถือว่าแบรนด์อย่าง Samsung แอล จี เนี่ยก็ถือว่าจับกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มวัยกลางคน หรือว่าวัยรุ่นได้ค่อนข้างดีประมาณนึงเลย
ครับ ได้ดีประมาณหนึ่ง
อ่าณตอนนั้นเนี่ยราคาก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงไม่ได้โด่งจนเกินไปแต่ก็แลกกับนวัตกรรมที่ได้กลับมา
ครับ
แล้วก็ดีไซน์ที่แบบถือว่ามีความโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวกว่าด้วย
ฮะ นี่
อ่าตามสไตล์เกาหลีอะนะครับแล้วอืม
ใช่ใช่ ทีนี้ทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นเกาหลีละ
อืม ใช
มี่แบรนด์จีนเข้ามาด้วย
ถูกต้อง ผมเลยถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่วงเล็บ gen ที่สอง
โอ้
อ่า ก็มาทบเพราะว่าอ่าอันเนี้ยมันคล้ายๆกับวงการโทรศัพท์มือถือที่พี่หลามเนี่ยมีโอกาสได้รีวิวอยู่บ่อยๆเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
คือจีนเนี่ยเขาจะทำสเปคมาเนี่ยอัดอัดแน่นด้วยฟีเจอร์อัดแน่นด้วยสเปค
ครับ
แต่ขายในราคาที่น่ารัก
โอ้โห
กว่า
ราคาเรียกว่าย่อมเยาเลยแหละ
เออ <laughs> ใช่นะคะก็มาเป็นเป็นลักษณะทรงนี้ก็คือเอ่อแบรนด์อย่างพวก
อ่า ครับ
ที ซี แอล
อ่า
Hisense นะฮะ Skyworth
โอ้โห
แม้กระทั่งพวก Xiaomi ก็มีออกมาตอบโจทย์เหมือนกัน
ครับ มีเยอะมาก
อ่าเขาก็พยายามจะก้าวตามให้ทันเรื่องเทคโนโลยีให้ให้ทัดเทียมกับแบรนด์เกาหลีกับแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในหลายๆ
ครับ
บางมิติเขาก็ทำได้แล้วนะ ต้องบอกงี้ก่อน
อืม
แล้วก็ราคาก็จะย่อมเยากว่าด้วย
ทีนี้พี่โรมันครับ ความรู้สึกเก่าๆ สมมุติถ้าเราถ้าผมเป็นคนรุ่นเก่า เราเคยผูกพันกับแบรนด์อย่างแบรนด์ญี่ปุ่นมาหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเคยใช้แบรนด์เกาหลีมาบ้างเล็กน้อยแบรนด์จีนเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในใจเราได้ยังไงอะ
ครับ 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 เอ่อผมคิดว่ากลยุทธ์ของแบรนด์จีนเนี่ยคือเรื่องของ pricing อ่ะ
ราคา
เขาทำราคาได้ค่อนข้างน่ารัก ฉะนั้นเนี่ยทำให้คนเขากล้าที่จะลอง
อ
อ่าคือพูดืง่ายเฮ้ยราคาเท่านี้เอง
ม
สมมติว่า ห้าสิบห้า นิ้วหมื่นกว่าบาท ได้ฟีเจอร์เป็น Android ที วี แอปเอิบครบเลยทุกอย่าง
ฮะ
คนเขากล้าลองกล้ากดกล้าใช้ แล้วแถมแบบว่าหลาย ๆ ทีเนี่ยเขาทำการรับประกันนะแบบ สาม ปีเต็ม
รับประกันสามปีเต็ม
ซึ่งซึ่งถือว่ายาวนานแล้วเราตีเป็นวันเนี่ยคือ หนึ่งพัน วัน up อ่ะ
อ่า มันก็ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาว่า
อ่า อืมใช่
บางทีเราไปเลือกแบรนด์จีนเราอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ มันจะทนทานใช้งานได้นานหรือเปล่า
ใช่ ครับ
ถ้าเขากล้าการันตีก็แสดงว่าเขาก็ใจสู้
ใช่
ถูกไหมฮะ
จนจนทำให้ณปัจจุบันเนี่ยโอเคแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็เข้ามาแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาดไปได้ค่อนข้างดีนะ
ครับ
มีแบรนด์จีนหลายแบรนด์เลยอยู่ในทำเนียบ top ห้า ยอดขายในประเทศไทยนะ
อืม
อ่า
ถ้าพูดถึงคุณภาพนะ
ครับ
ราคาไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้แบรนด์จีนสามารถสู้กับแบรนด์ดั้งเดิมเนี่ยที่มีมาทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าสู้ได้ไหม
อ่า ปัจจุบันเนี่ยคือผมว่าอีกนิดอีกนิดจะทัดเทียม
อีกนิดหนึ่งเกือบแล้ว
ใช่ อีกนิดจะชนเขาละ
เกือบ
อ่า
อ่า พี่โรมันใช้คำว่าเกือบอ่า
ครับ <laughs> ใช่ อันนี้ก็ต้องบอกตรงเพราะว่าเราก็รีวิวมาครบทุกแบรนด์
ครับ
อ่า แต่เขาก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของอย่างที่บอกอะสเปคหนาแน่นในราคาที่เอื้อมถึงเออ
อ่า ใช่บางทีงบที่คุณตั้งไว้อะ
ใช่
ถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์จีนเนี่ย คุณอาจจะได้ sizing ที่ใหญ่ขึ้น
อืม
อาจจะได้จอที่แบบสีสันสดใสมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ
นะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวแปรที่ทำให้คุณต้องคิดเหมือนกัน
ใช่ เนี่ยเห็นไหมมันมันแบ่งเป็นสาม tier แบบนี้ จริงๆเนี่ยผมแอบแถมติ่งเล็กๆ
ครับ
tier ของเอ่อแบรนด์ประเทศไทยด้วย
อุ้ยมีแบรนด์ไทยด้วยนี่
เออมีแบรนด์ไทยอย่างพวก Aconatics เขาก็มีโรงงานประกอบทีวีของตนเองนะปัจจุบันก็มีแบบพวก
ครับ
โอ เอส อย่างพวกเอ่อ Android เขาก็มี
อ่า
นะฮะพวก WebOS ที่ไปขอหยิบยืมจาก แอล จี มา จะเรียกว่าไม่หยิบยืมมาเรียกว่า
ฮะ
co กันเลยแล้วกัน
ครับผม
อ่าเขาก็มาใส่ลง โอเคว่าเอ่อเรื่องนวัตกรรมอ่ะเขาอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็เลือกวิธีจับมือกับแบรนด์ใหญ่
ครับ ฮะ
แล้วก็เอามาลงในทีวีเขาเลย
แบรนด์ไทยทุกวันนี้พอไหวไหมพี่
อืม ถือว่าถ้าเอา Aconitic เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว
ถือว่าใช้ได้แล้วอ่า
อ่าใช่แล้วก็มีแบรนด์ไทยอื่นๆอย่างเงี้ยพวก Ultron อ่า
อ่า เอาตอนสมัยสมัยก่อนมันมีธานิน
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี อืม ใช่
ไม่รู้เกิดทันกันไหม
ครับ
ทีวีนะทีวีธานินทุกวันนี้ธานินยังอยู่ไหมครับ
ใช่ คือธานินปัจจุบันไม่อยู่แล้ว แต่ว่าเอ่อในแง่ของตัวโรงงานนะครับอ่าก็ทาง
ฮะ
Altron เนี่ยอ่าเขาก็เอามาต่อยอด
อ๋อ กลายร่างเป็นอัลตรอน่
ใช
นะในปัจจุบันโอ้
ใช่เขาก็เอาประสบการณ์ที่สั่งสมมานี่แหละเอามาต่อยอดให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเห็นไหมชื่อ Altron เนี่ยก็ดูมีความเป็นอินเตอร์
นะเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างการเลือกแบรนด์ถ้าคุณอยากเลือกแบรนด์ดั้งเดิมที่คุณเคยชอบญี่ปุ่นเกาหลีคุณก็อาจจะต้องตั้งงบไว้สูงหน่อยกับสเปคที่คุณอยากได้
อ่านะครับ อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะเปิดใจคุณอยากจะข้ามมาแบรนด์จีนมาแบรนด์ไทยคุณก็จะได้เรื่องของราคา
อืม ใช่ครับ
กับ option ที่คุณอาจจะได้มากขึ้นในงบประมาณที่จำกัด
อ่า ถูกต้องครับ
เท่าเดิม
ใช่
นะ
ฉะนั้นตรงนี้ต้องลองศึกษาและถามเสียงหัวใจของตัวเองดูด้วย อ่า
ถามเสียงหัวใจ
ใช่
โอ้มาเป็นเพลงเลย
<laughs>
แต่ผมว่ามันยากเหมือนกันนะ
อืม ครับ
คือคนที่ตั้งใจมาจากบ้านเนี่ยแล้วมายืนอย่างสมมติเวลาผมไปเดินตามร้านตามห้างเนี่ย
ตามห้างอ่าร้านทีวี อ่า
ไปยืนปุ๊บเนี่ยมีพนักงานขายมาบิ้วเราอะเราก็เขวเหมือนกันนะบางทีเราตั้งใจมาจากบ้านปุ๊บเราเอ้ยอ๋อเจออันนี้เข้าไปเจอเขาพูดไปใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ อ่า จริงๆคำตอบก็คือใช่ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เราด้วย เพราะว่าทีวีเนี่ยตาเราจะเห็นเองอัตโนมัติเลย
อ่า
เราลอง เราลองสามารถลองขอเขาเปิดคอนเทนต์นะครับที่เราคุ้นเคย
ครับ
สมมติเฮ้ยเราชอบดูรายการทีวีทีวีหนึ่งบน YouTube
อืม ครับ ครับ
อ่า เช่นบริษัทฮาไม่จำกัด คุณลองเปิดแบบนั้นนะดูเลยว่าเฮ้ยเราชอบภาพแนวนี้ของแบรนด์นี้หรือเปล่า
อ่า อ๋อ
เฮ้ยรีโมทมันใช้คล่องมือหรือเปล่า
อ๋อ อ่า
อ่ะ ทีวีเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเรามีโอกาสได้เห็นภาพก่อน เราได้ลองก่อน
ใช่ใช่
อ่าใช่ เราก็สามารถเข้าไปให้เรามีประสบการณ์แบบนั้นน่ะช่วยประกอบนะครับ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้ด้วย
ใช่ใช่บางคนเนี่ยความคุ้นเคยเป็นหลักนะ
นะครับอืม ใช
อย่างผมเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยชอบใช้
่
แอล จีเพราะว่า
ใช่
แอล จี อ่ะเว็บ
Magic Remote อ่า
เว็บ โอ เอสเขาเนี่ยมันมีเมาส์
อ่า
มันมีลูกศรอะ cursor เราสามารถเหวี่ยงไปจุดกดตรงไหนก็ได้
ครับ ถูกต้อง
แล้วพอต้องเปลี่ยนยี่ห้อทุกวันนี้เปลี่ยนไปอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ซื้อซื้อกับพี่เบฟนี่แหละ
อ่า ก็จะไม่คุ้นกับรีโมท
<laughs> นะเราก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่นิดนึงแต่เราต้องทำใจนิดนึงเพราะเราอยากจะข้าม
<laughs> เออ ใช่ ครับ
โอ เอส
ตรงนี้เนี่ยคือที่พี่หลามเล่ามาเนี่ย จริงๆเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่ร้านของผมเลยนะครับคืออย่างลูกค้าที่เขามีประสบการณ์กับแบรนด์
ครับ
แอล จี มาแล้วเนี่ยเออเขาตัวถัดมาเขาก็อยากได้
ฮะ
แอล จี เพราะเขามีความว่าเขาชินกับรีโมทที่ใช้งานง่ายเป็นคล้ายๆ
อ่า
Air Mouse แบบนี้ไปแล้ว
ใช่ อ่า
อ่า
ข้อแรก
อ่า นี่คือเรื่องแบรนด์
เราก็คือต้องไปตัดสินใจเรื่องแบรนด์ก่อนนะฮะเลือกก่อน
ใช่อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ให้ไปอืม
เอาเอาเอาในใจของเราก่อนแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมที่หน้างานไปดูไปลองให้ด้วยตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องแบรนด์เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะครับเรื่องของขนาดหน้าจอ
ใช่ ครับ อ่า ได้เลยครับ